ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมก็แนะนำตัวอีกทีนะครับก็ได้ยินไหมครับเมื่อกี้ผมทรงกลดนะครับผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ ครับคุณต้นทศพรและคุณชัยเดชารัตนเจริญกิจอยู่ในสายงาน เพชรบริหารป้าน้อยสุวิรัตน์และพลเอกโสพลบุญชมนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ขอบคุณครับก็จริงๆธุรกิจ Amway เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนอกจากการขอบคุณธุรกิจไหนหรืองานชนิดไหนอย่างเช่นเจ้าหน้าที่หรือตำรวจก็จริงๆธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งการขอบคุณจริงผมก็ได้มาเข้าในธุรกิจนี้ได้มาเรียนรู้และได้มาเข้าเนี่ยผมได้มาสัมผัสเนี่ย ครั้งแรกๆอ่ะก็ยังรู้สึกว่า ก็ค่อนข้างจะแอนตี้รู้สึกว่าเป็นธุรกิจงานขายธุรกิจ เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ผมจะต้องทำแต่ว่าวันนี้พอเราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกสัมผัสได้ถึง กิจกรรมหรือได้สัมผัสถึงผู้คนว่าผู้คนเนี่ยเป็นผู้คนที่มีน้ำจิตน้ำใจอะไรประมาณนี้วันนี้ผมขอมีสไลด์ย่อๆใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวจะแบ่งปันตามที่ ให้กำลังใจทุกท่านเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ธุรกิจ Amway เนี่ย ประสบความสำเร็จทุกคน แค่เรามี แนวคิดนิดๆหน่อยๆเองวันนี้เพชรบุรีก็ มีคนประสบความสำเร็จให้เห็นแล้วก็คือ มรกตโควิดตบมือให้ดังๆให้กับพี่ต้อของเราด้วยครับผมเห็นไหมโควิดก็ ไม่เห็นยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดสไลด์นิดนึงนะครับวันนี้ ก็มาโชว์สไลด์ไม่เยอะครับว่าจริงๆอ่ะผมเองอ่ะที่ผ่านมาเนี่ย ผม ได้ประทับใจหรือได้เปิดใจมากๆเนี่ยกับผลิตภัณฑ์ของ Amway เพราะทำให้ลูกชายผมนี่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ต้องไปหาหมอทุกเดือนไปหาหมอตลอดเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปหาหมออีกเลยสำหรับ พอได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความเชื่อและก็มีความ รู้สึกว่าที่ประทับใจหลายๆอย่างแล้วก็ลูกชายตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ป่วยเนี้ยด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ ตัวเองจากเป็นคนป่วยจากเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่พอได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้รู้สึกว่า เราได้เปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีปัจจุบันนี้ก็อายุ50แล้วแต่เรารู้สึกว่าเรายังเป็นหนุ่มๆอยู่เลย แล้วรู้สึกว่าเราจะหนุ่มอย่างเงี้ยไปอีกนานแสนนานดีไหมครับผมจะให้ดูรูปซ้ายเฉยๆว่า ในช่วงที่เราสุขภาพมีปัญหาและก็เมื่อ3ปีที่แล้วและตอนนี้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็สุขภาพคุณพ่อเนี่ยปกติที่เรามีปัญหาเนี่ยเราก็รู้สึกว่า สุขภาพคุณพ่อเนี่ย ดีขึ้นเหมือนกันจากใช้ผลิตภัณฑ์ของ Amway ด้วย Amway รู้จัก Amway แล้วรู้สึกสุขภาพดีขึ้นเลยนะครับ แล้วครั้งแรกที่ผมเข้าธุรกิจ Amway เนี่ยผมหนีเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยที่จะ สนใจไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่วันนี้พอเรารู้สึกว่า เราเห็นผลิตภัณฑ์เราเห็นแผนการตลาดได้ทำให้รู้สึกว่า มันใช่เลยมันใช่แล้วผมก็เห็นคุณแดงพูดเมื่อกี้นะรู้สึกว่าเขามีตื่นเต้นข้างในเสียงสั่นๆเนี่ยผม รู้สึกว่า คุณแดงอ่ะกำลังจะประสบความสำเร็จอีกไม่กี่ปีแน่นอนเป็นกำลังใจให้เพราะมี inspire
ขอบคุณค่ะ
เพราะคนเราเนี่ยมันจะต้องมี inspire มีความต้องการจากภายในใจ เพราะว่าธุรกิจ Amway จะขับเคลื่อนได้มันต้องขับเคลื่อนจากโลกภายในก่อน ผมรู้สึกว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่สวยงาม ลงทุนแค่ความคิดแนวคิดแล้วก็เรามาเรียนรู้กันนะครับตอนนี้ผมคิดกับธุรกิจ Amway ยังไงเนี่ยตอนนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าธุรกิจ Amway เนี่ยมันเป็นระบบเขาเรียกว่า outsourcing อ่ะเป็นระบบที่เรื่องยากๆอ่ะที่ปกติเจ้าของกิจการอ่ะจะต้องมานั่งคิดอ่ะ จะต้องมาคิดว่าโรงงานทำยังไงเหมือนที่คุณแดงแชร์ไปเมื่อกี้เนี่ย ต้องมาคิดว่าจะขายอะไรดีเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง outsourcing ซึ่งจะต้องลงทุนเยอะแต่จริงๆเนี่ย Amway ทำให้เราเนี่ยผมถือว่า งานที่ยากๆเนี่ยเหมือนกับ Amway เนี่ยทำให้เราแล้วแต่เรามาเรียนเรื่องการตลาดมาทำการตลาดอย่างเดียวเลยแล้วผมกำลังมอง Amway น่ะเหมือนกับนกสร้างรังต้นไม้เล็กกับต้นไม้ใหญ่ทำให้ผมคิดได้ว่าเหมือนกับว่าคน ทำงานธุรกิจ ทั่วไปหรือทำงานที่ได้เงินง่ายๆเนี่ยเหมือนกับนกเนี่ยที่สร้างรังบนต้นไม้เล็กๆเมื่อไหร่ที่ลมพัดแรงๆพายุเข้าเนี่ยต้นไม้หักโค่นเนี่ยเขาก็จะหมด แต่วันนี้ธุรกิจ Amway คือธุรกิจขนาดใหญ่ต้นไม้ขนาดใหญ่เหมือนนกเงือกเหมือนนกที่จะต้องอยู่ในต้นไม้สูงอยู่กับต้นไม้สูงเขาก็จะอยู่ได้นานแสนนานนะฮะผมเลยมองว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใหญ่นะครับ และธุรกิจเนี่ย ทำเรื่องยากไว้ให้เราหมดแล้วนะครับเหมือนที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับ เนี่ยผมก็ได้รูปเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยรูปเนี้ยอาจจะเคยเห็นกันหลายๆคนแต่รูปเนี้ยมันทำให้เราคิดว่า บางครั้งทำไมทำงาน Amway มาประสบความสำเร็จยาก เพราะว่าสิ่งที่ได้มันคุ้มไงอย่างพี่ต้อพี่แตนเนี่ย เขาหยุดทำตอนเนี้ยเขาได้กินหัวแบบเนี้ยเขากินได้ตั้งเท่าไหร่กินได้นานเห็นไหมครับวันนี้ผมเลยมามองว่า ธุรกิจ งานที่ดี ผลเขาเรียกว่าสิ่งตอบแทนที่ใช่เนี่ยมันก็ต้องใช้มันสิ่งนั้นต้องยากหน่อย นะครับเหมือนกับรูปที่ผมแชร์ไปให้ แล้วก็ วันนี้การต่อสู้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ต่อสู้แลกกับอะไรเลยแต่ว่าวันหนึ่งที่เรากำลัง ต่อสู้กับแอมเวย์เนี่ยผมอะช่วงแรกๆที่ประสบความสำเร็จช่วงนั้นน่ะ ผมได้มีแรงบันดาลใจจากท่านหนึ่งอ่ะเขาเป็นนักปั่นจักรยานในฝันนะเขาชื่อแลนซ์อาร์มสตรอง แล้วก็เป็นแชมป์จักรยานเนี่ย7 สมัยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่า ผมมาติดตามเขาดูแล้วทำไมผมไม่แปลกใจว่าทำไมอ่ะเขาถึงได้เป็นแชมป์ ถึงทุกสมัยก็มีใครกล้าแซงเขาเพราะอะไรเนี่ยฮะสิ่งแรกที่เราเห็นคือวันที่เขาบาดเจ็บหรือวันที่เขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนี่ย เขาก็จะไม่หยุดในการแข่งขัน เขาก็จะไปต่อเปรียบเสมือนธุรกิจแอมเวย์วันนี้ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือ อาจจะรู้สึกตัวว่า มันยากจังมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราหรือมันฝืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีแนวคิดอย่างแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยมันก็เข้าไปช่วยเราได้เพราะวันหนึ่งที่เขาปั่นเขาโดนลวดหนามเกี่ยวแต่เขาก็ไม่หยุดการแข่งขันเขาก็จะปั่นไปถึงเส้นชัยเพราะเขารู้ว่าเป้าหมายของเขาน่ะไม่ใช่บาดเจ็บ แล้วก็เนี่ยฮะเขาก็จะถลอกปอกเปิดอย่างเงี้ย ตลอดนะแล้วก็การแข่งขันเนี่ยเขาก็จะไปจบที่การแข่งขันเนี่ยขนาดที่การแข่งขันของเขาเนี่ย เขาอ่ะจะต้องมีอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่หยุดกันเนี่ยครับเป็นตัวอย่างย่อๆว่า สิ่งที่ เราจะทำหรือสิ่งที่เราจะสู้กับมันอ่ะถ้าเราแลกพอมีเป้าหมายที่ชัดพอเราก็ รู้สึกว่าปัญหาที่เป็นปัญหาอยู่มันจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยนะครับ แล้วก็ผมมีอีกรูปนึง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เรากำลังเจอปัญหาเนี่ยเราอ่ะถ้าเรา สู้หรือเรากำลังทำเกี่ยวกับคิดถึงการทำงานหรือการ จะต้องทำให้เป้าหมายชัดเจนเนี่ย พอเห็นภาพนี้ผมเลยรู้ว่า จริงๆเนี่ย เราเนี่ย ถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้ผมว่าทุกคนที่ปั่นเก่งไม่เก่งอ่ะเขาจะปั่นเก่งทุกคนเชื่อไหมครับ เพราะว่า ข้างหลังเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือมีหมีเนี่ยควบอยู่แล้วเราเป็นนักปั่นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องบอกว่าเราเหนื่อยไม่มีสิทธิ์บอกว่าเราท้อไม่มีสิทธิ์บอกว่าเพราะ ถ้าเราหยุดเท่ากับว่า เรา ถูกหมีเล่นงานแน่นอนนะครับผม ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแชร์ว่าจริงๆนะ ธุรกิจแอมเวย์เนี่ย ครอบครัวของเราที่หมายถึงว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะ มันท่องอยู่ในใจตลอดนะครับท่องอยู่ในใจก่อนที่ปีจะได้ไปนะแล้วก็เอาภาพที่เป็นมิวนิกทั้งหมดเนี่ยมาโพสต์มาคิด แต่ผมก็ทำไปแต่ไม่ได้คิดว่าจะได้ไปแต่วันหนึ่งเขาบริษัทประกาศว่าเราได้ไป แล้วก็ที่ดีกว่านั้นเราได้เอา ครอบครัวหรือเราได้เอาชวนลูกของเราไปในอันเป็นที่รักเนี่ย ได้ไปด้วยซึ่ง มันเป็นทริปที่ ในชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่ามันสุดยอดมากแล้วก็ อีกนะคนเนี่ยคิดว่าอยากจะได้ไปอีกแล้วก็ในส่วนของวันนี้ผมมีแนวคิดอีก 2-3 อย่างนะ ของธุรกิจแอมเวย์เนี่ยก็คือว่าที่สามารถที่จะเอาไปปรับเนี่ยก็คือ ผมมองว่า ในขณะที่ธุรกิจอื่นเนี่ยมันหยุดเพื่อนผมในโรงแรมหรือ ในส่วนของกิจการต่างๆเนี่ยทุกอย่าง stop หมดแต่ไม่น่าเชื่อครับธุรกิจแอมเวย์กำลังโต เพราะตอนนี้ในกลุ่มของ ฟรีเทรดที่ upline อยู่ดูแลเนี่ย ก็มี12มี 6% ใหม่อยู่ทุกวัน โดยการที่ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันแค่เขาคุยแล้วชวนห้องซูมแล้วเขาก็สมัครพอสมัครเป็น ออนไลน์เป็นใช่ไหมครับเขาก็ ไปสอนการสมัคร กับอีกคนหนึ่งโดยที่ ธุรกิจทั้งหมดไม่ได้เจอหน้ากันเลย ไม่ต้องมาเจอกันแค่สอนกันผ่านซูมผมกำลังมองว่าในธุรกิจอื่นเนี่ยเขากำลังเป๋ เขากำลังรู้สึกว่าอย่าง โรงแรมตอนนี้ก็ ต้องประนอมหนี้ก็ต้อง เจ้าหนี้ก็ต้องคอยเคลียร์ว่า ไม่มีจะเอาจ่ายช่วงไหนเพราะแต่ว่าธุรกิจแอมเวย์กำลังเติบโตขึ้นนะครับ สวนกระแสนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ที่กำลังอยู่กับในห้องซูมห้องนี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีแล้วก็วันนี้ถ้าทุกคนอยู่ในห้องนี้แล้วนะอยากให้ตบมือให้กับตัวเองตบมือให้ทุกคนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีและก็จะเป็นเศรษฐีใหม่ในอนาคตแน่นอนก็ขอให้เรียนรู้จริงๆมันไม่ยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยุค IT เนี่ยเป็นยุคที่ มันง่ายและ Amway เนี่ยทุกครั้งที่เราคิดถ้าคิดว่ามันง่ายๆเราจะรู้สึกว่าอยากสำหรับ ข้อมูลที่จะมาแบ่งปันและก็มาให้กำลังใจทุกท่านเนี่ย ผมคิดว่า ทุกๆคนเนี่ย ถ้าตั้งใจในธุรกิจ Amway เนี่ยไม่ยากแล้วก็ถ้าตั้งใจธุรกิจ Amway เนี่ย ประสบความสำเร็จได้ทุกคนเพราะว่าเป็นธุรกิจ ของคนทุกคนและเป็นธุรกิจของคนที่ แค่ มีความตั้งใจที่อยากจะ ได้ในธุรกิจนี้แล้วก็ธุรกิจเนี้ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นธุรกิจแห่งความรัก เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราคิดจะไปขายของเราจะขายไม่ได้แต่เมื่อไหร่เราคิดไปให้ความรักผู้คนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทำให้ มีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็คิดว่า มีประโยชน์สำหรับทุกคนที่จะเอาไปใช้ในแนวคิดในการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับวันนี้ก็ขอคืนเวลาให้ MC แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเราคิดว่าธุรกิจ Amway นี่แหละ เราตอบโจทย์ทุกๆคนเลยขอใช้เวลาสั้นๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ ก็จะใช้คำว่าสู้ๆจะเป็นสิ่งที่หนักผมคิดว่าขอให้ทำ Amway แบบง่ายๆสบายๆประสบความสำเร็จทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณ MC ครับผม